อยากทำแผนธุรกิจนะครับต้องทำวิเคราะห์อะไรบ้าง การเริ่มต้นจัดทำแผนธุรกิจให้ชัดเจนนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการวิเคราะห์ธุรกิจในมิติต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมนะครับของโอกาสความเสี่ยง และทิศทางในการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยมิติหลักๆนะครับของการวิเคราะห์ที่ควรมีอยู่ในแผนธุรกิจมีดังนี้หนึ่งนะครับวิเคราะห์ลูกค้าเป้าหมายและตลาดคือการวิเคราะห์นะครับเพื่อมุ่งเน้นทำความเข้าใจของสภาพแวดล้อมของตลาดที่จะต้องเข้าไปแข่งขัน และกลุ่มคนที่คุณต้องการจะขายหรือว่าลูกค้านั่นเอง ซึ่งเราก็จะต้องรู้นะครับว่าเราจะขายให้ใคร พฤติกรรม ความสนใจ และความต้องการของเขาเป็นอย่างไร หรือปัญหาที่อยากให้ธุรกิจของคุณเข้าไปช่วยแก้ไข และจริงๆ เขาต้องการอะไรกันแน่ รวมถึงขนาดนะครับและแนวโน้มของตลาด ว่ามีขนาดใหญ่แค่ไหน เติบโตเร็วไหม และมีแนวโน้มนะครับหรือเทรนด์อะไรในอุตสาหกรรมที่น่าจับตาบ้าง รวมถึงคู่แข่งในตลาดนะครับว่าใครเป็นคู่แข่งหลักทั้งทางตรงนะครับและทางอ้อม และพวกเขานะครับมีจุดแข็งจุดอ่อนและมีกลยุทธ์การตลาดอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยให้เราได้ตำแหน่งทางการตลาดที่ชัดเจนแม่นยำว่าธุรกิจของเราจะวางตำแหน่งของตัวเองไว้ตรงไหน แตกต่างและโดดเด่นอย่างไรเมื่อเทียบกับคู่แข่งสองนะครับวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์และธุรกิจภายใน ในมิตินี้นะครับจะเป็นการเจาะลึกไปที่ตัวสินค้าหรือบริการ และความสามารถภายในของธุรกิจของตัวคุณเอง โดยเริ่มต้นจากการกำหนดคุณค่าของสินค้านะครับสิ่งที่เราแตกต่างและดีกว่าคู่แข่งคืออะไร และอะไรคือจุดขายที่ไม่เหมือนใครที่จะทำให้ลูกค้าเลือกคุณ รวมถึงวิเคราะห์นะครับในด้านการดำเนินงาน กระบวนการผลิตการส่งมอบ การจัดการซัพพลายเออร์การบริหารจัดการสินค้าคงคลัง และเทคโนโลยีหรือระบบที่จะต้องใช้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยให้เรารู้ว่าเราพร้อมแค่ไหน จะต้องเริ่มหรือเสริมตรงไหนก่อนทำให้การวางแผนใช้ทรัพยากรนะครับได้อย่างตรงจุดสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันจากสิ่งที่เราทำได้ดีจริงๆสามนะครับการวิเคราะห์การเงินและกลยุทธ์เป็นมิติที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อพิสูจน์ความเป็นไปได้ทางธุรกิจในแบบเห็นภาพเป็นตัวเลขที่ชัดเจนโดยเริ่มจากการวิเคราะห์งบประมาณเริ่มต้นที่ต้องใช้ทั้งหมดก่อนเริ่มดำเนินงาน การคาดการณ์ยอดขายและรายได้ จุดคุ้มทุน งบประมาณกระแสเงินสด แหล่งที่มาของเงินทุน เราจะใช้เงินทุนที่ไหนในการสร้างธุรกิจนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยให้พิสูจน์ได้จริงว่าธุรกิจของคุณมีความเป็นไปได้ และมีโอกาสในการทำกำไรทั้งในระยะสั้นและระยะยาวได้อย่างไร และจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะใช้ในการหาแหล่งเงินทุนไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อจากธนาคาร หรือนำเสนอต่อนักลงทุน เพื่อแสดงให้เห็นถึงผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับอีกด้วย ดังนั้นนะครับก่อนเริ่มธุรกิจนะครับอย่าคิดแค่รีบผลิตและตั้งหน้าตั้งตารอที่จะขาย แต่ควรเริ่มจากวิเคราะห์และหาข้อมูลให้ครบทุกมิติธุรกิจเพราะนั่นจะเป็นแผนที่นะครับที่จะทำให้เรามองเห็นทางได้อย่างชัดเจนกว่าคนอื่น และจะพาเราเดินได้อย่างมั่นใจ ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ประกอบการธุรกิจทุกคนที่ยังคงสู้อยู่